สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน mod Whitty กันอีกครั้งนะครับทุกคนนะ ซึ่งจริงๆผมเคยเล่นไปแล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่ก็คือมีทั้งหมด สี่ เพลงนะครับทุกคนไอ้ก่อนๆมี สาม เพลงใช่ไหมแต่ครั้งนี้มี สี่ เพลงเว้ยทุกคน โอเคทุกคนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับสำหรับ mod Whitty ของเรานะทุกคนไปเลยนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับทุกคน เอาแหละเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ต่อไปเป็นเพลงที่สองของ Whitty เลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นเลยนะทุกคน โอเคมาแล้วเพลงที่สองนะ เร็วขึ้นนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจบเพลงที่สองไปนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงของ Whitty Crazy หรือ Whitty บ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ เพลงที่สามไปเลยนะฮะทุกคน
Three, two, one, go!
โอเคมาแล้วทุกคนเริ่มเล่นเลยนะ เอาแหละมาแล้ว โอเค จบแล้วนะครับ เพลงที่สามของ Whitty นะทุก คน เฮ้ย โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Whitty ในเวอร์ชันอัปเดตนะครับทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ